โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ3ทองแล้วสำหรับรายการนี้ เป็นการทำลายสถิติรายการที่3และสถิติล่าสุดเนี่ย100 เมตรเนี่ยทำลายในรอบ10 ปีด้วยจาก คนก่อนคือเมื่อปี56รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่า ในรายการนี้คือไม่ผมก็ไม่เคยแข่งมาก่อนครับคืออันนี้คือแข่งครั้งแรกก็รู้สึกว่าดีใจมากครับที่ได้ทำลายส่วนสถิติเขาก็เป็นทีมชาติรุ่นพี่ทีมชาติที่ในทีมนี้ครับตอนนี้เขาก็ไม่ได้วิ่งแล้วก็ถือว่าดีใจมากครับที่ได้แบบทำลายสถิติรุ่นพี่เขาครับ
ครับ คือเรารู้อยู่แล้วว่าบิวอ่ะมาแต่ละครั้งอ่ะหวังจะทำลายสถิติทุกรายการทีนี้พี่อยากถามว่าแล้วมันมีความกดดันบ้างไหมว่าคนมันต้องมองอยู่แล้วว่าเฮ้ยบิวมามันจะต้องเหรียญทองเหรียญทองเรากดดันบ้างไหมว่าถ้าหลุดอ่ะแย่แน่
ส่วนตัวผมก็หวังในการทำลายสถิติครับส่วนตัวถ้า ทำลายไม่ได้อย่างงี้ก็ถือว่าเกิดจากอาการ แบบมีบาดเจ็บบ้างก็ไม่ได้เสียใจครับคิดว่า
ครับ
อนาคตยังไงเราก็กลับมาทำลายได้อย่างงี้ครับก็พยายามแบบ ไม่กดดันครับเพราะถึงกดดันก็จะพยายามคิดอยู่กับตัวเองมากแบบให้มากๆครับเพราะว่า อย่าไปคิดมากครับเพราะว่าเราวิ่งให้แบบเต็มที่สุดของตัวเองครับ
เราเริ่มแจ้งเกิดตั้งแต่กีฬาแห่งชาติที่ศรีสะเกษไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับ
หรือว่ามีก่อนหน้านั้นน่าจะประมาณนั้นเนาะ
ก็ น่าจะประมาณถ้าแจ้งเกิดแบบเลยก็เนี่ยครับ
ก็คือ3ทองตอนนั้นที่ศรีสะเกษ
ใช่ครับ
แล้วคือหลังจากนั้นน่ะลงรายการไหนไม่เคยที่จะไม่ได้ทองเลยถูกไหม
ใช่ครับก็มีรายการที่แบบมีก็มีอาจจะมีผิดหวังบ้างคือเยาวชนโลกครับเพราะว่า เกิดอาการบาดเจ็บก่อนอะไรอย่างงี้ครับ
แต่ถ้าในไทยไม่มีแพ้ใครเลยที่ลง
อาใช่ครับในไทยไม่มี
แห่งชาติศรีสะเกษน่าจะสักกี่ปีแล้วนะ
ก็เพิ่งต้นปีมาต้นปีที่แล้วครับ
ต้นปีที่แล้ว
ได้ได้2ทองครับ100 200
ก็คือเราก็เริ่ม ไล่พ่ายมาเรื่อยๆ
ใช่ครับส่วนตัวตอนนั้น
โอเค ณตอนนี้กับเป้าหมายที่วางไว้ว่าอยากจะเหลือเลขตัวเดียว ฟอร์มเราตอนนี้ศักยภาพร่างกายเราความน่าจะเป็นมันเหลือแค่ไหนล่ะ คิดว่า
รู้สึกว่าความน่าจะเป็นก็ผมคิดว่าถ้ากลับไปซ้อม แบบว่าพยายามออกมาดีๆครับจะมีเวลา ถึงซีเกมส์แล้วก็มีรายการเอเชียนเกมส์ยังมีเวลาที่เราสามารถแสดงศักยภาพของตัวเองได้ที่ว่าจะต่ำกว่า10อะครับ
ก็เราเชื่อว่า
เชื่อว่าคิดว่าทำได้ครับ
น่าจะได้ สุดท้ายครับหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีโปรแกรมอะไรให้แฟนๆได้ติดตามชมติดตามเชียร์
ครับก็เร็วๆนี้จะมีโปรแกรม Asian Youth ครับที่อุซเบกิสถานเดือน เมษายนนี้ครับ
ครับ
แข่งอายุไม่เกิน18ปีครับ
ที่โอเค
หลังจากนั้นก็จะมีซีเกมส์เอเชียนเกมส์แล้วก็ qualify เข้าชิงแชมป์โลกครับ
ประมาณ3รายการใหญ่ๆ4รายการใหญ่ๆปีนี้โอเค
สี่รายการใหญ่
แฟนๆอยากจะติดตามบิวได้ทางช่องทางไหนบ้างฮะ
ครับก็ถ้าจะติดตามผมครับก็จะมีทางเฟซบุ๊กแล้วก็ IG ครับ IG ก็เป็น ppbs_b ครับแล้วก็เฟซบุ๊กก็เป็น บิว-ภูริพลภาษาอังกฤษครับ
ขอบคุณมากครับชูเหรียญหน่อยโอเค